จะหากุญแจทองในเกม เริ่มแรกหาจากเรือบรรทุกสินค้าแถวท่าเรือตรงนี้ และนำสินค้าที่เขาต้องการมาแลกเปลี่ยนเพื่อกุญแจ อย่างที่สองคือการซ่อมแซมตึกที่โดนภัยพิบัติถล่ม เริ่มแรกเราต้องเข้าตรงนี้ เป็นตึกที่เลือกภัยพิบัติต่างๆ แต่ละอันจะได้กุญแจต่างกัน และวัสดุก็ต่างกันในการทำลาย ตัวอย่างการได้กุญแจประมาณนี้ กดซ่อมซ่อม จากนั้นก็ได้กุญแจ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้